สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยเป็นแบบฝึกหัดเรื่องค่าหลักของรากที่ n นะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันก่อนนิดนึงนะคะสำหรับค่าหลักของรากที่ n นะคะ บทนิยามเขาให้ไว้ว่าให้ x และ y นะคะเป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งนะคะ y เป็นค่าหลักของรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y เป็นรากที่ n ของ x นะคะและ x คูณ y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ดังนั้นการที่เราจะหาค่าหลักของรากที่ n ของ x อันดับแรกเราจะต้องหารากที่ n ของ x ก่อนว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสมมุติมันมีค่าเท่ากับ y ขั้นตอนต่อมานะคะ เราต้องนำ x มาคูณกับ y นะคะ เมื่อ x คูณกับ y แล้วมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราถึงสรุปได้ว่า y เป็นค่าหลักของรากที่ n ของ x นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะที่ครูให้นักเรียนไปนะคะ มันจะมีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าจงหาข้อที่หนึ่งค่าหลักของรากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามนั่นเองนะคะ คราวนี้อันดับแรกเราต้องหารากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามใช่ไหมคะ ซึ่งรากที่สามมันคือรากที่คี่ใช่ไหมคะ รากที่คี่แน่นอนมันมีอยู่หนึ่งคำตอบ เพราะฉะนั้นรากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามคือ สามารถหาได้ในรูปของกลอันดับที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามนะคะ คราวนี้วิธีการถอดค่ากลนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เราตั้งด้วยสามร้อยสี่สิบสามนะคะ และคราวนี้นักเรียนลองดูค่ะ อะไรที่มันสามารถหารสามร้อยสี่สิบสามได้ลงตัวนะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ใช้สามได้ไหมคะ อ่า ใช้สามไม่ได้เนาะ ห้าล่ะคะ อ่า ห้าไม่ได้เนาะ เพราะลงท้ายด้วยสาม อ่า ลองเจ็ดนะคะ เจ็ดอะไรได้สามสิบสี่ เจ็ดอะไรคะ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ ซึ่งยี่สิบแปดเหลือเศษหกใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็ใส่เศษหกไว้ ต่อไปค่ะ เจ็ดอะไรได้หกสิบสามคะ เจ็ดเก้าใช่ไหมคะ หกสิบสาม จากนั้นหารต่อค่ะ อะไรที่มันสามารถหารสี่สิบเก้าได้ลงตัวคะ เจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดเจ็ดเท่ากับ สี่สิบเก้านะคะ คราวนี้เนื่องจาก ในกลเนี้ยมันเป็นจำนวนลบใช่ไหมคะ ซึ่งเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดมันได้สามร้อยสี่สิบสาม ไม่ได้เป็นจำนวนลบ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเขียนใหม่นะคะ เป็นลบเจ็ดนะคะ คูณด้วยลบเจ็ดนะคะ คูณลบเจ็ดนะคะ ลบคูณลบมีค่าเป็นบวก บวกคูณลบมีค่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นโอเค เราจะใช้ลบเจ็ดคูณกันทั้งหมดสามตัวแทนเจ็ดนะคะ เนื่องจากมันเป็นกลอันดับที่สามใช่ไหมคะ สามตัวนับเป็นหนึ่งตัวค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสามตัวนับเป็นหนึ่งตัวเพราะฉะนั้น กลอันดับที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามก็คือลบเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นเราจะสรุปว่ารากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามคือ ลบเจ็ดนั่นเองนะคะ เมื่อเราหาค่ารากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามนะคะอันดับแรกเราหาค่ารากที่สามก่อนเมื่อเราหาค่ารากที่สามแล้วคำตอบคือลบเจ็ดใช่ไหมคะขั้นตอนต่อมานะคะเราต้องนำค่า x มาคูณกับค่า y นะคะซึ่งค่า x ของเราคือลบสามร้อยสี่สิบสามนะคะส่วนค่า y ของเราคือลบเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องมาลองคูณก่อนนะคะว่าคูณแล้วมันจะได้คำตอบมากกว่า หรือเท่ากับศูนย์หรือไม่นะคะ อ่ะจาก x ของเราคือ ลบสามร้อยสี่สิบสามนะคะคูณกับลบเจ็ดนะคะคราวนี้นักเรียนลองคิดตามนะคะลบคูณลบมีค่าเป็นบวกใช่ไหมคะ แล้วสามร้อยสี่สิบสามคูณเจ็ดแน่นอนมันมากกว่ามากกว่าศูนย์ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามากกว่า มากกว่าศูนย์แน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะตรงตามหลักของบทนิยามจริงไหมคะว่า ไอ้ผลคูณของ x และ y เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะสามารถตอบได้นะคะว่าค่าหลักของรากที่สามของลบสามร้อยสี่สิบสามคือ ลบเจ็ดนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะอันดับแรกในการหาค่าหลักนะคะเราต้องหาค่ารากที่ n ก่อนเมื่อหาค่ารากที่ n ได้ตอนเราต้องนำค่า x มาคูณกับค่า y นะคะซึ่งถ้า x คูณกับ y แล้วคำตอบมันได้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แปลว่าแน่นอนไอ้ค่า y นั้นมันคือค่าหลักของรากที่ n นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบลบเจ็ดค่ะ ถ้าถูกติ๊กถูกด้วยปากกาแดงนะคะถ้าผิดเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปบริเวณข้อนั้นนะคะเพื่อจะได้เอาไว้อ่านทบทวนเนาะ ต่อไปค่ะนักเรียนลองดูข้อที่สองนะคะสำหรับข้อที่สอง ค่าหลักของรากที่ห้าของสามสิบสองนะคะ เขาให้เราหาค่าหลักของรากที่ห้าของสามสิบสองเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องหารากที่ห้าของสามสิบสองการหารากที่ห้าของสามสิบสองรากที่ห้าคือรากที่คี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีอยู่หนึ่งคำตอบเราจะหาในรูปของกลค่ะกลอันดับที่ห้าของสามสิบสองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีคิดเนาะ เราตั้งด้วยสามสิบสองค่ะ อะไรที่สามารถหารสามสิบสองได้ลงตัวคะ คือสองใช่ไหมคะสอง หนึ่ง สองใช่ไหมคะเหลือเศษหนึ่ง สองอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสอง นะคะต่อไปค่ะอะไรที่สามารถหารสิบหกได้ลงตัวก็คือสองใช่ไหมคะสอง แปด สิบหกหารต่อค่ะสามารถนำสองหารได้เนาะสอง สี่ แปดหารต่อค่ะนำสองหารเนาะก็จะได้เป็นสอง สอง สี่นั่นเองเนื่องจากเป็นกลอันดับที่ห้าใช่ไหมคะแปลว่าห้าตัวนับเป็นหนึ่งตัวเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้นับเป็นหนึ่งตัวซึ่งก็คือสองใช่ไหมคะดังนั้นเราจะบอกได้ค่ะว่ารากที่ห้าของสามสิบสองคือสองนั่นเองนะคะเมื่อเราหาค่ารากที่ห้าแล้วขั้นตอนต่อไป เราจะนำค่า x ค่า x ของเราก็คือ สามสิบสอง นะคะ มาคูณกับค่า y ค่า y ของเราคือ สอง นะคะ นักเรียนลองคิดตามนะคะ จำนวนบวกคูณกับจำนวนบวก แน่นอนคำตอบได้เป็นจำนวนบวกใช่ไหมคะ ซึ่งจำนวนบวกมันเริ่มตั้งแต่อะไรคะ จำนวนเต็มบวก บวกเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูกันค่ะ สามสิบสองคูณสอง สามสิบสองคูณสอง แน่นอน มันได้ค่ามากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สามสิบสองคูณสอง มันได้ค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แน่นอนนะคะ ดังนั้นเราสามารถบอกได้ค่ะว่า ค่าหลักของรากที่ห้าของ สามสิบสอง คือ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ สำหรับข้อที่สามค่ะ โจทย์บอกว่าให้เราหาค่าหลักของรากที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ อันดับแรกเราต้องหารากที่สี่ก่อน รากที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า คืออะไร นักเรียนคิดตามนะคะ รากที่สี่คือรากที่คู่ รากที่คู่ต้องมีสองคำตอบใช่ไหมคะ คือคำตอบที่อยู่ในรูปบวกและคำตอบที่อยู่ในรูปลบ เพราะฉะนั้นการหารากที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า เราจะหาได้ในรูปของกลอันดับที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า และ ลบกลอันดับที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ วิธีการเราก็ นี่แหละค่ะ นำกระดาษมาทดเนาะ เราตั้งด้วย หกร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จากนั้นอะไรที่มันสามารถหาร หกร้อยยี่สิบห้า ได้ลงตัวคะ ห้า ใช่ไหมคะ ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษ หนึ่ง ค่ะ ห้าอะไรได้สิบสอง ห้า สอง สิบ นะคะ เหลือเศษ สอง นั่นเอง ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไป ตั้งค่ะ เอา ห้า หารเนาะ ห้า สอง สิบ นะคะ เหลือเศษ สอง นั่นเอง ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ต่อไปค่ะ เอาอะไรหารดีคะ แน่นอนเอา ห้า หารค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ เนื่องจากข้อนี้มันคือกลอันดับที่สี่ใช่ไหมคะ กลอันดับที่สี่ สี่ตัวนับเป็นหนึ่งตัวค่ะ ดังนั้น มันคือ ห้า นั่นเอง เวลาเราตอบนะคะ รากที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า คือ ห้า และ ลบห้า นั่นเองนะคะ คราวนี้เราต้องการหาค่าหลักของรากที่สี่ใช่ไหมคะ เราก็นำค่า x มาคูณกับค่า y นะคะ จาก x ของเราคือ หกร้อยยี่สิบห้า นะคะ คูณกับค่า y ค่า y มีสองคำตอบใช่ไหมคะ มี ห้า และลบห้า เพราะฉะนั้นเราต้องหาทั้งสองคำตอบ คราวนี้นักเรียนลองดูนะคะ หกร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้า คำตอบมันได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอน และได้มากกว่า ศูนย์ ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หกร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้า ได้คำตอบมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ นะคะ แต่ว่า หกร้อยยี่สิบห้า คูณลบ ห้า คำตอบมันได้เป็นจำนวนลบใช่ไหมคะ ซึ่งจำนวนลบเนี้ยมันน้อยกว่า ศูนย์ ดังนั้นนักเรียนคิดว่าค่าหลักของรากที่สี่ของ หกร้อยยี่สิบห้า คืออะไรคะ ห้า หรือลบห้าเอ่ย แน่นอนคำตอบมันคือ ห้า ใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อนำ หกร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้า แล้วคำตอบมันได้มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แน่นอนนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะว่าคือ ห้า นั่นเอง ต่อไปนะคะสำหรับข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่โจทย์บอกว่าค่าหลักของรากที่แปดของ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ ให้เราหาค่าหลักของรากที่แปดของ สองร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องหารากที่แปดของ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ คราวนี้รากที่แปด รากที่คู่ แน่นอนรากที่คู่มีสองคำตอบนะคะ คือคำตอบที่อยู่ในรูปบวกและคำตอบที่อยู่ในรูปลบ สามารถหาได้จากกลอันดับที่แปดนะคะของ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ และลบกลอันดับที่แปดของ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะ เวลาเราคิดใช่ไหมคะอ่ะหากระดาษขึ้นหากระดาษมาค่ะ แล้วก็ตั้งด้วย สองร้อยห้าสิบหก นะคะ นำจำนวนเฉพาะที่สามารถหาร สองร้อยห้าสิบหก ได้ลงตัวค่ะ ก็คือ สอง ใช่ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะคะ เศษหนึ่งค่ะ สอง แปด สิบหก นะคะ ตั้งต่อค่ะ ใช้สองหารเนาะ สอง หก สิบสอง สอง สี่ แปด นำสองหารต่อค่ะ สอง สาม หก สอง สอง สี่ ค่ะนำสองตั้งค่ะ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง สอง หก สิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ สอง แปด สิบหก สองหารต่อนะคะ สอง สี่ แปด นะคะ ตั้งค่ะ ใช้สองหารต่อ สอง สอง สี่ นั่นเอง เนื่องจากเป็นกลอันดับที่แปดนะคะ แปลว่าแปดตัวนับเป็นหนึ่งตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นแปดตัวนี้นับเป็นหนึ่งตัวซึ่งคือสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรากที่แปดของหกร้อย ขอโทษค่ะ รากที่แปดของสองร้อยห้าสิบหกนะคะ คือสองและลบสองนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหาค่าหลักของรากที่แปดกันนะคะ ซึ่งเราต้องมาดูค่ะว่าเมื่อนำค่า x คูณกับค่า y แล้วคำตอบไหนตรงกับบทนิยามนะคะมาเราก็ยกค่า x ของเรานะคะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ คูณกับค่า y ซึ่งค่า y มีสองค่านะคะ ค่า y ตัวแรกคือสองนะคะ และค่า y อีกตัวนะคะ คือลบสองนั่นเอง คราวนี้นักเรียนลองดูค่ะ ลบสองร้อยห้าสิบหกคูณสอง แน่นอนคำตอบมันต้องมีค่าเป็นบวกใช่ไหมคะ ซึ่งมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แน่นอน แต่ถ้า สองร้อยห้าสิบหกคูณลบสอง คำตอบมันต้องติดลบใช่ไหมคะ จำนวนบวกคูณจำนวนลบ มันต้องได้เป็นจำนวนลบ ซึ่งจำนวนลบเนี้ยมันน้อยกว่าศูนย์แน่นอน เพราะฉะนั้นจากการสังเกตเห็นไหมคะ เราจะได้ค่าหลักของรากที่แปดของ สองร้อยห้าสิบหก คือ สอง นั่นเองนะคะ เพราะว่าสองตรงกับบทนิยาม เพราะว่าเมื่อนำมาคูณกับค่า x เนี่ย นำค่า x คูณกับค่า y แล้วคำตอบที่ได้มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดอีกหนึ่งข้อนะคะ คือข้อที่ห้าค่ะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ โจทย์เขาบอกว่า ค่าหลักของรากที่สองของลบหนึ่งร้อยนะคะ เขาให้เราหาค่าหลักของรากที่สองของลบหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องหารากที่สองของ ลบหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ เราหา รากที่สอง ของ ลบหนึ่งร้อยนะคะ นักเรียนคิดตามอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วได้ลบหนึ่งร้อย มีไหมคะ หรือจำนวนอะไรเนี่ยที่มันคูณกันสองตัวแล้วได้ลบหนึ่งร้อยมีไหมคะ ใกล้เคียงสุดก็คือสิบใช่ไหมคะ สิบคูณสิบได้ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นจำนวนลบหนึ่งร้อยนะ หรือว่าลบสิบคูณลบสิบ แน่นอนได้คำตอบเป็นหนึ่งร้อยซึ่งมันไม่ใช่ลบหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นมันไม่มีรากที่สองนะคะของลบหนึ่งร้อยในระบบจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเราก็เขียนสรุปได้ว่า ไม่มี รากที่สองของ ลบหนึ่งร้อย ในระบบจำนวนจริง ดังนั้นถ้ามันไม่มีรากที่สองของลบหนึ่งร้อยในระบบจำนวนจริงแล้ว มันก็ต้องไม่มีค่าหลักของรากที่สองของลบหนึ่งด้วย ของลบหนึ่งร้อยด้วยนะคะ เราก็สรุปไปว่า ดังนั้น ไม่มี ค่าหลัก ของ รากที่สอง ของ ลบหนึ่งร้อย ในระบบ จำนวนจริง ค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมเช็คคำตอบด้วยนะคะ ถ้าถูกต้องติ๊กถูกนะคะ ถ้าผิดเขียนคำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกาแดงลงไปตรงบริเวณข้อนั้นด้วยนะคะ